สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS แค่เดทผิดอะไร ทำไมถูกวิจารณ์ไม่หยุด ผิดอะไรลิซ่าถูกชาวเน็ตคอมเมนต์เดือด หลังข่าวลือเดททายาทเศรษฐี เรียกว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังถูกจับตามองไปทั่วโลกสำหรับความสัมพันธ์ของนักร้องลิซ่า blackpink กับเฟเดริก อาร์โน CEO ของบริษัทนาฬิกาหรูแท็กฮอยเออร์ซึ่งเป็นบริษัทลูกของอาณาจักรสินค้า LVMH ลูกชายคนที่สองของนายเบอร์นาร์ด อาร์โน ประธานอาณาจักร LVMH และบุคคลที่รวยที่สุดติดอันดับต้นๆของโลก ตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังหลายคนคาดเดาว่า ทั้งคู่ไปเที่ยวพักผ่อนพร้อมด้วยกันที่ประเทศกรีซ อย่างไรก็ตามทางค่ายเพลง yg entertainment ต้นสังกัดของลิซ่า blackpink ยังไม่สามารถยืนยันข่าวลือเรื่องการเดทนี้ แต่วันต่อมาก็ดันมีภาพที่คล้ายว่าเป็นทั้งคู่นั่งอยู่ด้วยกันที่ห้องรับรองสนามบินออกมา เล่นเอาชาวโซเชียลพากันแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ เพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก โดยบางรายก็คาดเดาไปแล้ว ข่าวลือเดทนี้ของเธอกับเฟเดริกถ้าจะเป็นจริงให้เข้าแล้ว และร่วมยินดีกับความรักของเธออย่างมากมาย แต่อย่างไรก็ยังมีคนที่แสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์เธออย่างรุนแรงเช่นกัน อาทิ เธอแค่ต้องหาลู่ทางอื่นเพื่อชีวิตเลิศหรูตลอดชีวิตใช่ไหม ฉันแน่ใจว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่เขาเคยพาไปพักผ่อนด้วย ดังนั้นเธอจะไม่ต่ออายุสัญญาอย่างแน่นอน ที่เธอไม่ต่อสัญญาก็เพราะเธอจะแต่งงานและอีกมากมาย งานนี้ก็มีชาวโซเชียลอีกกลุ่มได้ออกมาปกป้องเธอ และโต้แย้งคำวิจารณ์เหล่านั้นเป็นจำนวนมาก อาทิ ลิซ่าไม่ได้ทรยศใคร เธอมอบทุกอย่างให้กับวงและตอนนี้ก็โตพอที่จะสามารถเพลิดเพลินกับความสัมพันธ์ได้ ทำไมตรรกะผู้คนถึงบิดเบี้ยวกับเรื่องนี้ เธอทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างตัวเองให้ไปถึงจุดที่เธออยู่ แล้วเธอไม่สมควรที่จะพบใครบางคนในระดับเดียวกับเธอ และใช้ชีวิตที่สบายหลังแต่งงานงั้นหรือ ความนิยมของเธอไม่ใช่ว่าจะอยู่ตลอดไปซะหน่อย มันไม่ได้ผิดที่เธอต้องมองหาชีวิตของตัวเอง และสนุกกับมันด้วย ผู้คนที่นี่ขี้อิจฉามาก เธอสวยและมีความสามารถ และตอนนี้เป็นดาราชั้นนำผ่านการทำงานหนัก ถ้าเธอออกเดทกับผู้ชายที่น่าทึ่งมันผิดตรงไหน คุณคิดว่าคุณจะมาตัดสินสถานะของเธอและครอบครัวเพื่อเปรียบเทียบกับเขาได้อย่างนั้นหรือ จะบอกอะไรให้ในสายตาของเขาสาวชนบทจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับผู้หญิงเกาหลีบางคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูไม่แตกต่างกันหรอกอย่ายกย่องสถานะชนชั้นกลางเกาหลีอย่างคุณให้อยู่เหนือผู้อื่นหน่อยเลยฉันรู้ว่าคุณแค่อิจฉาและพยายามดึงลิซ่าลงมาเพราะเธอเป็นคนไทยแต่ความเป็นจริงคือไม่มีใครสนใจเรื่องนี้หรอก เธอทำมันได้จริงๆฉันไม่ค่อยเห็นเด็กเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถเข้าสู่สังคมยุโรปชั้นสูงเช่นนี้เธอโชคดีทุกอย่างลิซ่ากลายเป็นสมาชิก blackpink ด้วยความสามารถและทักษะของเธอเอง ในขณะที่พวกคุณนั้นป่วยมีตรรกะความอิจฉาริษยาและเหยียดหยามผู้อื่นและยังมีอีกมากมายหลายความคิดเห็นทีเดียวบอกเลยว่าลิซ่าเป็นผู้หญิงที่ได้รับความนิยมมากมายจริงๆไม่ว่าจะเจอเรื่องราวหนักหนาแค่ไหนก็ยังไม่มีแฟนๆที่รักและปกป้องและอยู่เคียงข้างเธอเสมอแม้ข่าวเดทนี้จะทำให้หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นสาดเสียเทเสียใส่เธออย่างสนุกปากแต่แฟนๆก็หวังเธอจะไม่ใส่ใจและใช้ชีวิตของเธอให้มีความสุขอย่างที่เธอต้องการบลิงทุกๆคนพร้อม support เธอในทุกๆเรื่องเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ